อีดอก น้ำปลาร้าแม่ปราณีด้วยนะคะที่สนับสนุนการถ่ายทำคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนเพจทุกท่านวันนี้สะใภ้หัวหินก็เปิดบ้านอีกแล้วนะคะคลิปนี้เป็นการทำเพื่อกล่าวขอบคุณสำหรับ 100,000 วิวจากคลิปที่แล้วนะคะวันนี้สะใภ้หัวหินก็จะมาแจกสูตรเด็ดสูตรลับเฉพาะของซอยหัวหินนั่นก็คือยำขนมจีนใส่ปลาร้าสูตรพิเศษนะคะ เตรียมมาเจอความแซ่บได้เลยค่ะก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณน้ำปลาร้าแม่ปราณีที่เป็นสปอนเซอร์หลักในการถ่ายทำคลิปนี้นะคะ เราจะมาเริ่มต้นจากการทอดปลาทูกันเลยค่ะ
เทคนิคการทอดปลาทูนะคะเราต้องใช้ไฟกลางนะคะค่อนข้างจะ สูงนะคะเพื่อไม่ให้ปลาทูอมน้ำมันนะคะ
ช่วงนี้สะใภ้หัวหินดวงตกค่ะ โอ้ย ช่วงนี้ดวงตกนะคะ
พอเหลืองกรอบนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ
เห็นไหมคะ เราได้ปลาทูเหลืองกรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาซอยหอมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมถั่วฝักยาวกันต่อเลยค่ะ หอมซอยนะคะ
หอมซอย
เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือกระมังนะคะ ก็ส่วนผสมสำคัญก็คือน้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะซึ่งต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับน้ำปลาร้าแม่ปราณีด้วยนะคะที่สนับสนุนการถ่ายทำคลิปนี้ค่ะ อีดอก โอ้ อร่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เริ่มเลยค่ะ โอ้ยใส่ไปเลยค่ะปลาร้าปรุงสุกแม่ปราณีนะคะอีดอกเด็ดเวอร์
น้ำตาลปี๊บนะคะปลาร้าคนให้ละลายนะคะ
เดี๋ยวตามด้วยพริกนะคะ
พริกขี้หนูนะคะพริกชี้ฟ้าใส่ไปเลยค่ะ เผ็ดแสบจัดจ้านเลยค่ะต้นหอมนะคะ ขนมจีนสองหัวนะคะ
แถมให้อีกหัวหนึ่งนะคะ กุ้งนะคะ
ใส่เข้าไปเลยค่ะ
ปลาทูทอดนะคะ
กระถินค่ะ
ถั่วฝักยาวค่ะ ผักชีค่ะ เพิ่มความจัดจ้านด้วย พริกป่นนะคะใส่เข้าไปเลยค่ะ สำคัญขาดไม่ได้นะคะ อะไรรู้ไหมคะ ผงนัวค่ะใส่ไปเลยค่ะ มะนาวนะคะบีบไปเลยค่ะ บีบไปค่ะบีบไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะยำขนมจีนสูตรเด็ดนะคะสูตรนรกแตกนะคะ โดยน้ำปลาร้าชั้นเยี่ยมนะคะน้ำปลาร้าแม่ปราณีนะคะ รับรองว่าเด็ดค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ เดี๋ยวเพื่อความสวยงามนะคะ นิดนึงค่ะผักชีนะคะโรยไปอีกค่ะเทียม ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ยำขนมจีนสูตรเด็ดนะคะ ใส่น้ำปลาร้าสูตรพิเศษจากแม่ปราณีนะคะดูปากนะคะน้ำปลาร้าแม่ปราณีค่ะอร่อยมากบอกเลย เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะมากินกันเลยค่ะ โอ้ยที่เปิดไวน์ไม่มีนะคะใช้มีดอย่างนี้ไปก่อน
2,000 years later.
ก็อย่างที่สะใภ้หัวหินแจ้งนะคะฉลอง100,000 วิวค่ะ เดี๋ยวเรามาชิม ฉลองพร้อมกันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมยำขนมจีนสูตรเด็ดนะคะโดยใช้น้ำปลาร้าแม่ปราณีนะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ ดอก อร่อยเวอร์ คือดี น้ำปลาร้านะคะปรุงสุกแม่ปราณีค่ะคือดีค่ะอร่อยมาก อืม ของเขาดีจริงๆเลยค่ะ คือดีครับท่านผู้ชม ดีเวอร์ รับรองว่าเด็ดค่ะสะใภ้หัวหินให้เลยค่ะ10 10 10ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็จบกันแล้วนะคะคลิปนี้สุดท้ายนี้สะใภ้หัวหินต้องกราบขอบพระคุณน้ำปลาร้าต้มสุกสูตรเด็ดนะคะน้ำปลาร้าแม่ปราณีนะคะที่เป็นสปอนเซอร์หลักในคลิปนี้นะคะอย่างไรก็ตามคลิปนี้ถ้าถึง 500,000 วิวนะคะสะใภ้หัวหินจะแก้ผ้าเล่นน้ำทะเลโชว์เลยค่ะ น้ำปลาร้าสูตรเด็ดแม่ปราณีนะคะสะใภ้หัวหินรับรองเลยว่าเด็ดค่ะให้ไปเลยค่ะ10 10 10ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย